พี่นา
คุณก็สวยอีกเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆมีใครโดนคุณเชอรี่เข็มอัปสรตกไปแล้วเหมือนแอดบ้าง ยิ่งติดตามเธอยิ่งชอบในไลฟ์สไตล์แล้วก็ ชอบในบทบาททางสังคมที่เธอนะคะแบบ ตอนนี้ออกมาเป็นคนที่ อยู่สายอนุรักษ์อะรักโลกนะคะช่วยกันดูแลโลกของเรา คุณเข็มอัปสรนะคะทุกคนเป็นเจ้าของเนาะแบรนด์ข้าว สิริไทยแบรนด์ที่ ปลูกข้าวจากสกลนครนะทุกคนแล้วก็คลิกเข้าไปในสิริไทยแบรนด์นะทุกคนจะเห็นว่า คุณทิมพิธานะคะก็เข้าไป follow ด้วยนะทุกคน แล้วคุณเชอรี่เข็มอัปสรเองนะทุกคนยังเป็นเจ้าของเพจ Little Big Green นะคะ ซึ่งพอคลิกเข้าไปอ้าวพิธา .ig ก็ follow นะคะ follow Little Big Green ด้วย ยิ่งพอแอดนะคะเข้าไปในเพจหรือว่า IG Little Big Green ของคุณเชอรี่ จะเห็นได้เลยนะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากแล้วก็คุณเชอรี่เองก็มารณรงค์กันนะคะว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบ green green ก็คือแบบใส่เสื้อผ้าวนไปได้นะคะ wear วนไป สามารถใส่เสื้อผ้าซ้ำแล้วก็ช่วยกันนะคะมีไอเดียดีๆมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นขยะเนี่ยมีขยะให้น้อยที่สุดขยะทางอาหารเนี่ยยิ่งควรจะไม่มีไม่ควรจะสร้างขยะที่มาจากอาหารอาหารก็ควรจะทานให้พอเพียงนะคะทุกคน เป็นไลฟ์สไตล์ที่ชอบมากๆตอนนี้แอดบอกไว้เลยว่าแอดโดนคุณเชอรี่ตกไปแล้วเอาจริงๆนะแอดเนี่ยรู้จักคุณเชอรี่เริ่มสนใจเธอตั้งแต่งานวันบ้านมาดามแป้งที่มาดามแป้งนะคะชวนสาวๆกลุ่มนางฟ้านี่แหละไปร่วมดินเนอร์กันเมื่อต้นปีที่แล้วเนาะ ที่มีต่อธนภพไปนั่นแหละทุกคนทำให้แอดน่ะเริ่มสนใจคุณเชอรี่ พอตอนนี้นะคะเข้าไปดูคลิปของเธอ โดนเธอตกไปแล้วทุกคนยิ่งมาเห็นว่าคุณเชอรี่นอกจากจะเป็นสายใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นสายบุญนะคะ เดินทางไปร่วมทำบุญทอดกฐิน กับทั้งน้องเบลล่าแล้วก็อยู่ในสายพี่กิ๊กมยุรินด้วย สวยเพียบพร้อมขนาดนี้ไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงทุกคน โอ้ยเอาบุญมาฝาก จริงๆแล้วพี่กิ๊กมายุรินเนี่ยแอดก็ตาม แอดปฏิบัติธรรมเพราะพี่กิ๊กด้วยนะคะ ตอนที่พี่กิ๊กเล่นเป็นต่อแล้วมีช่วงหนึ่งที่ลาไปบวชอะ ไปโกนหัวบวชช่วงนั้นแอดก็ตามนะ โอ้โหคุณเชอรี่ คือเป็นผู้หญิงที่บุคลิกสง่างามจริงๆ คือเมื่อก่อนแอดไม่ได้ตามไง คือเคยดูละครคุณเชอรี่นั่นแหละตั้งแต่สมัยคุณเชอรี่เล่นละครแล้วก็มีช่วงหนึ่ง คุณเชอรี่หายไปไงทุกคนแล้วก็ไม่ได้ติดตามแบบจริงๆจังๆอ่ะ เพิ่งจะมารู้นี่แหละว่าคุณเชอรี่เอง เป็นสายอนุรักษ์เป็นสายรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็แบบชอบคอนเซปต์ wearวนไปมาก สง่างามมาก และก็มีโอกาสได้ไปฟัง คลิปเก่าๆที่คุณเชอรี่พูดถึงทัศนคติของคุณเชอรี่เกี่ยวกับครอบครัว เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์กันนะคะ พี่กิ๊ก โอ้โห บุญทั้งนั้น ทุกคนพอแอดมาตามไลฟ์สไตล์คุณกิ๊ก เออไม่ใช่คุณกิ๊ก คุณเชอรี่แบบนี้แล้วนะ พอเห็นเลยว่าเธอเป็นคนที่แบบอยากจะทำเพื่อส่วนรวมอะ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณเชอรี่สนใจงานการเมือง ไม่ต้องลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรนะทุกคน แต่ว่าอยากให้คุณเชอรี่แบบ เหมือนแบบเป็นที่ปรึกษาหรือช่วยหน่วยงานแบบภาคเกษตรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวคุณเชอรี่เองก็ทำเกี่ยวกับข้าว แล้วก็ปลูกข้าวอยู่ที่สกลนครนะคะสำหรับแบรนด์สิริไทยเนี่ย ซึ่งแน่นอนคุณเชอรี่ก็จะต้องมีความรู้ ด้านเกษตรกรรม หากคุณเชอรี่นะคะแบบมีโอกาสได้ทำงานการเมืองอ่ะ อยากให้เป็นที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลอยู่จังเลย อยู่ในทีมปรึกษาเกี่ยวกับเนี่ยภาคเกษตรแล้วก็ภาคอนุรักษ์อะทุกคน คือเป็นสายงานที่คุณเชอรี่ถนัดใช่ไหม แอดว่าดาราหลายๆคนนะที่มีความรู้ความสามารถนอกจากงานแสดงแล้วก็สามารถเอาชื่อเสียงของตัวเองมาช่วยรณรงค์สิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าคุณเชอรี่ก็ทำแบบนั้น อนาคตนี่ถ้าลงการเมืองสมัครสสนี่ได้เลยนะคุณเชอรี่เนี่ย สนใจสังกัดพรรคก้าวไกลไหมคะพี่เชอรี่ <laughs> เซลหยอกนะคะทุกคนอย่าไปจับโยงอะไรมากนะ แอดแค่มองว่าอุดมการณ์ของคุณเชอรี่เป็นอุดมการณ์ที่ คนมีชื่อเสียงหลายๆคนก็หันมามีจิตอาสานะคะ อยากทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม แอดก็ยอมรับว่าเนี่ยเพิ่งมาตามคุณเชอรี่จริงๆ เดี๋ยวเราไปแชร์กันดีกว่าทุกคนว่าคุณเชอรี่นะ พูดถึงแบบมุมมองทางครอบครัวไว้ว่ายังไง
คนที่เราควรจะเกรงใจมากที่สุดคือสมาชิกในครอบครัว แน่นอนทุกคนในครอบครัวไม่ได้เห็นตรงกันในทุกๆเรื่อง ปัญหาในครอบครัวมันมีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกับสามีภรรยาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ลูก พี่น้อง คือมันสามารถมีความเห็นไม่ตรงกันได้ในหลากหลายมิติมากๆเลยอะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่อย่างสันติได้จากความต่างนั้นน่ะก็คือการรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน แล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันเนี้ยก็จะเป็นอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น มันก็อาจจะแบบเบาบางสำหรับพี่ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จุดเริ่มต้นของชีวิตของเรา จุดเริ่มต้นของการฟูมฟักในการที่จะทำให้เป็นเรา มันก็จะมีการอบรมเลี้ยงดูให้ความรักให้ความอบอุ่นอะไรต่างๆ ที่มันจะฟูมฟักคนคนหนึ่งขึ้นมาให้เขาเป็นคนแบบไหน เพราะฉะนั้นสำหรับพี่นอกจากครอบครัวจะมีความสำคัญมากๆในแง่ของความรู้สึกแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญมากๆในแง่ของสถาบันทางสังคมด้วย การที่ประชากรของประเทศหนึ่งๆจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญมากๆ
ยิ่งได้ฟังทัศนคติทางครอบครัวแบบนี้ก็ยิ่งหลงรักทุกคน เพราะ <laughs> แอดก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมาก แอดมาจากครอบครัวที่อบอุ่นมาก มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดีมาก และทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นคนที่มีครอบครัวความรัก มีสามีที่ใช้คำว่าดีมาก คือเป็นคนที่ อบอุ่นน่ะ พอมาเห็นคนที่มีทัศนคติแบบเนี้ยคล้ายๆกับเราอ่ะ เราก็ยิ่งชอบ นี่ยังโกรธตัวเองเลยนะว่าแบบ นี่ทำไมฉันเพิ่งจะมาตามคุณเชอรี่เอาตอนนี้ เพราะไลฟ์สไตล์ของแอดจริงๆก็แบบมีความคล้ายมาก แอดเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบสวดมนต์ แล้วก็เนี่ยสายรักโลกนะคะ ไปไหนมาไหนช้อปปิ้งก็จะต้องมีถุงผ้า มีถุงตลอด เป็นคนที่ wearวนไปมาก <laughs> wearวนไปจนช้ำอ่ะ แต่จิตอาสาอาจจะไม่ได้สู้คุณเชอรี่ค่ะทุกคน เฮ้ย เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่มีคุณภาพได้จากคนที่เราติดตามนะคะ
ทำไมถึงมาเริ่มต้นที่สกลนครที่โคกสะอาดก่อนที่แรก จริงๆอ่ะ เรามองว่าเราอยากได้ข้าวจากหลายๆชุมชน ที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับสิริไทยใช่ไหมคะแต่ว่าเราชิมข้าวแล้วอ่ะข้าวสกลที่บ้านโคกสะอาดก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้เราอยากเริ่มที่นี่มากเลยด้วยรสชาติของข้าวสัมผัสของข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อยากไปปลูกข้าวตามเลยอะ
รวมไปถึงกรรมวิธีที่เป็นภูมิปัญญาแบบท้องถิ่นน่ะที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลยแล้วเราเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนว่ามันมีกระบวนการแบบนี้ด้วยถ้าคนข้างนอกเนี่ยได้ทราบถึงกระบวนการแบบนี้ที่มาของเขากรรมวิธีของเขาอ่ะก็คงจะรู้สึกแบบที่เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจในข้าวไทยจริงๆเลยแล้วก็อยากจะให้คนอื่นๆเนี่ยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันค่ะ
สิริไทย
เป็นไงคะทุกคน
Pure Organic Rice
โอ้โหสิริไทยแบรนด์ของคุณเชอรี่ ไม่รักไม่ได้แล้วผู้หญิงคนนี้ ถ้าใครนะคะเป็นสาย green คล้ายๆคุณเชอรี่แบบที่แอดเป็นด้วยเป็นสาย wearวนไปเป็นสายที่แบบเที่ยวคนเดียวก็ได้ไปไหนคนเดียวก็ได้เหมือนที่คุณเชอรี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นทำอะไรคนเดียวก็ได้ มาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็แอดก็จะ recap ตามติดชีวิตคุณเชอรี่อีกคนในมุมที่แอดชอบนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย